อันนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ ก็เป็นแบรนด์ ไอ ดี นะครับนี่ นี่ครับ ไอ ดี นี่ครับนี่ อันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้ดำเงานะครับเนี่ย นี่ ต้องบอกว่ารูปทรงเขาก็สปอร์ตนะครับเนี่ย แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย ก็อันนี้สำหรับแบรนด์ Snell นะครับเนี่ย อันนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย แบรนด์ Snell นะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูงานหมวกกันน็อคนะครับลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนะครับของแบรนด์ Index นะครับ ก็ ซึ่งเขาจะมีทุกปีนะครับ ผมก็ไปไปมาสองปีแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็เป็นงานลดราคาของหมวก Index เขาวันแรก ก็อยู่ที่ซอยท่าข้ามนะครับ ถนนพระรามสอง นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมนะว่าเขาจะมีหมวกรุ่นไหนบ้างลดราคามากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ เราเดินทางกันครับผมไปครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนตากสินนะครับ นี่กำลังขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ ไปลงถนนพระรามที่สองนะครับ ก็งานมหกรรมลดราคาหมวกกันน็อคของแบรนด์อ่า Index เขานะครับ อ่า เขาก็จะอยู่ที่ซอยท่าข้าม สำหรับหมวก Index เนี่ยรู้สึกว่า เขา จะมีแบรนด์อยู่หลายแบรนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ท่านผู้ชมฟังกัน แบรนด์แรกก็คือที่เรารู้จักกันมานานแล้วครับ ก็คือ Index นะครับ ส่วนแบรนด์ที่สองก็คือจะเป็นตัวย่อเขานะครับ คือ ไอ ดี แบรนด์ที่สามคือ Random นะครับ ก็มีตัวย่อเหมือนกันครับ ก็คือ อาร์ ดี นะครับ แล้วก็จะมีอีกสองแบรนด์นะครับ คือแบรนด์ Snell นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ คือแบรนด์ Proto นะครับ ก็มีหมดห้าแบรนด์ด้วยกัน ห้ายี่ห้อนะครับ ที่อยู่ ภายใต้การผลิตของ เอ่อทาง Index เขา ก็สำหรับงานลดราคาของเขานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบนะครับ ถึง สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยู่ในย่านฝั่งธนนะครับ แถวพระรามสองอะไรพวกนี้ นะครับ ก็สามารถมาชมมาเยี่ยมของงานมหกรรมเขาได้นะครับ ก็อยู่ในซอยท่าข้ามนะครับ ก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามผมไป อ่ะนี่นะครับเนี่ย พอเรามาถึงเนี่ยตรงแยกบิ๊กซีนะครับก็คือเลี้ยวเข้าซอยท่าข้ามแล้ว นะครับก็เลี้ยวไปข้างใน เขาอยู่ประมาณช่วงซอยเก้าหรือซอยอะไรเนี่ยแหละประมาณนั้นน่ะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้หมวกกันน็อคนะครับ เอาไว้ สวมใส่เพื่อขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไว้ท่องเที่ยวเนี่ย ก็ผมก็แนะนำนะครับแบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับแบรนด์ Index นะครับ ก็เป็นหมวกของแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็คุณภาพมาตรฐานก็ผ่านนะครับ ก็ผ่านทั้งมาตรฐานทั้งมอกแล้วก็ ทั้ง อี ซี อี ของยุโรปบางรุ่นเขาก็ผ่านมาตรฐานดอทด้วยนะครับของอเมริกาด้วย นะครับ เนี่ยน่าถึงแล้วมั้งครับเนี่ยตรงนี้ นี่ เนี่ยแหละโอ้เนี่ยเห็นไหมครับมอไซค์จอดเยอะๆเนี่ยแหละเนี่ยเขามางาน มหกรรมลดราคากัน เดี๋ยวผมไปจอดในในร่มๆ อ่าตอนนี้นะครับผมก็เนี่ยครับมาอยู่หน้างานแล้วนะครับเนี่ย งานมหกรรมลดราคาครับของหมวกกันน็อคนะครับของแบรนด์ Index นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะรู้จักดีครับแบรนด์ Index ก็อยู่คู่กับคนไทยยาวนานนะครับมาร่วม สามสิบจะสี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูข้างในกันนะครับไปครับครับผม อ่าผมให้ดูครับเนี่ย เขาก็ออกบูธเยอะเลย ยาวเลยนะครับเนี่ย อ่ะดูตั้งแต่แรกนะครับเนี่ย อืม นี่ครับอันนี้เป็นหมวกยี่ห้อโปรโตนะครับที่ผมบอกบอกไว้แล้วนะครับเนี่ย อ่าให้ดู เนี่ยครับ คุณภาพสินค้าต้องบอกว่าเป็นหมวกใหม่นะครับเนี่ยใหม่เอี่ยมเลย นี่ครับนวม นี่ครับนุ่มกริบนะครับเนี่ยบอกว่าสวยงาม นี่อันนี้เหลือราคาเก้าร้อยบาทนะครับเนี่ยเก้าร้อย นะครับ นี่ อันนี้ก็โปรโตนะครับเนี่ย อืม ก็อันนี้สำหรับแบรนด์ Snell นะครับเนี่ยอันนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย แบรนด์ Snell นะครับ ก็มี อันนี้เป็นอ่ารุ่นคาบุกิครับก็มีหลายลายด้วยกัน นะครับทั้งสีเงาแล้วก็สีด้านนะครับ นี่ก็ ไอ ดี นะครับเนี่ย ไอ ดี นะครับเนี่ย นี่วัสดุภายในเป็นหมวกใหม่นะครับเนี่ย วัสดุนี่นวมยังแจ๋วอยู่เลย นะครับแผ่นปิดใต้คางมี รุ่นนี้ครับ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี่ก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย หนึ่งพัน บาท นะครับเนี่ย บางรุ่นเขายังอยู่ในถุงอยู่เลยเห็นไหมครับ อืม นะครับ ส่วนอ่าโซนนี้ครับเป็นหมวกในราคาที่ น่าที่ถูกที่สุดนะครับ ในงานนี้ก็คือในราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ย ก็เป็นหมวกครึ่งใบหรือว่าหมวกกะลานะครับ เนี่ย อืม เนี่ยครับ ก็อันนี้เขาไม่มี ชิวหน้าให้นะครับ อ่ะผมแกะให้ดู นี่ แต่ว่าน่ารักสวยงามนะครับ นี่นะครับ เนี่ย น่ารักสวยงาม เนี่ย อันนี้ร้อยเดียวนะครับ เนี่ย เอาให้เด็กๆใส่ได้นะครับ อ่า โซนนี้เป็นโซนราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ นี่ร้อยยี่สิบบาทก็เป็นหมวก กะลานะครับ คือหมวกครึ่งใบเนี่ย นะครับแปลว่าเป็นหมวกผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันมานานนะครับ เวลาเรานั่งวินนั่งอะไรพวกเนี้ย ก็เราก็จะได้สวมหมวกอันนี้ประจำนะครับ เนี่ย อ่ะ แต่นี่เขาก็ผ่านมาตรฐานมอกนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ผ่านมาตรฐานมอกนะครับ ก็โอเค เนี่ย ใส่ไปตลาดใส่อะไรได้ใกล้ๆนะครับ เนี่ย ก็โอเคนะครับ เนี่ยร้อยยี่สิบบาทครับผม อ่า อันนี้เป็นโซนนะครับ ลดเหลือร้อยแปดสิบบาทนะครับ เนี่ยผมให้ดูตัวอย่าง อ่า อันนี้ก็เป็นหมวกเต็มใบเปิดหน้านะครับ นี่สีดำนะครับ ยี่ห้อ Index นะครับ อันนี้ไม่มีชิวหน้าครับ มีแก๊ปหน้านี่ นะครับ นี่ อันนี้ก็เนี่ยครับ เขียนว่าฟิน ก็นี่เป็นรุ่นที่เขาแถมให้กับใครที่ซื้อยามาฮ่าฟินนะครับ เนี่ย ตัวนี้แหละ นี่ ตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบบาทครับ เป็นหมวกครึ่งใบ แต่ว่าเขามีชิวใสให้เนี่ยเป็นชิวบังลมด้านหน้านะครับ เนี่ย อันนี้ร้อยแปดสิบบาท นะครับ ก็อยู่ที่เชลฟ์นี้นะครับ เนี่ย เชลฟ์นี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะ นี้เราก็มาชมหมวกในราคาที่สูงขึ้นมานะครับ อันนี้คือ เหลือราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นรุ่นนะครับ นี่เป็นแบรนด์ Index นะครับ ก็เป็นรุ่น D-Link นะครับ นี่ D-Link นะครับ ก็นี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาท ก็เป็นหมวกเต็มใบนะครับ เปิดหน้า นี่ยกชิวได้เนี่ย เป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือหมวกเต็มใบเปิดหน้านะครับ เนี่ย สองร้อยยี่สิบบาทครับ นี่อยู่โซนนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยแนวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย อืม เนี่ยเชลฟ์นี้ครับ ทั้งเชลฟ์สองร้อยยี่สิบบาท ก็อันนี้ราคานะครับ ลดเหลือสองร้อยยี่สิบบาท ก็อันนี้เป็นหมวกนะครับ หมวกกะลาหรือว่าหมวกครึ่งใบเนี่ยครับ เนี่ย นี่ ก็อันนี้สำหรับใครที่ เอ่อแบบใส่เพื่อความปลอดภัยไม่ไม่ได้ขี่ไปไกลไหน ไม่ได้ขี่ไปไกลมากครับเนี่ย ก็แบบนี้ก็ได้ อื ก็นี้เดี๋ยวไปใส่ชิวเพิ่มนะครับนี่ชิวกันลมด้านหน้า นี่ ส่วนนี้สีเขียวนะครับเนี่ย Index นะครับเนี่ย Index อืมก็เป็นรุ่นไฟนะครับเนี่ยไฟ ก็อันนี้เขามีแว่นกันลมให้ นะครับก็เป็นหมวกกะลาเนี่ยทั้ง shelf นี้นะครับเนี่ย นี่ shelf นี้ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวละขยับราคาขึ้นมาอีกนะครับนะ อันนี้ก็ในราคาเหลือแค่สี่ร้อยบาทนะครับเนี่ย แกะให้ดู นี่นะครับเนี่ย ก็อันนี้เป็นหมวก เอ่อได้เป็นหมวกเด็กนะครับเนี่ย นี่ แบรนด์ Index นะครับ นี่ให้ดูนี่ แบรนด์ Index นี่นะครับ ก็เป็นหมวกไซส์เล็กนะครับสำหรับเด็กๆนะครับเนี่ย ใส่เพื่อความปลอดภัยครับเป็นหมวกเป็นเต็มใบนะครับเปิดหน้า ก็อันนี้ครับสี่ร้อยบาท นะครับ อืม อ่า ส่วนนี้ถัดมานะครับอันนี้เป็นหมวกเต็มใบเปิดหน้า นี่ครับเป็นแบบนี้ นะครับนี่ แต่นี้เป็นหมวกไซส์ผู้ใหญ่นะครับนี่อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีเขียวเห็นไหมครับเนี่ย นี่ก็สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ อืม เนี่ยครับก็ได้รับมาตรฐานนะครับมอกนะครับเนี่ย แล้วก็ไทยแลนด์อันนี้ด้วย นะครับ อันนี้อันนี้รุ่นชาร์กนะครับนี่ชาร์ก อืม ก็สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ทั้ง shelf เลยนะครับเนี่ย เนี่ย shelf เนี้ยสี่ร้อยบาท นี่ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้ที่เขาผลิตให้ ยามาฮ่าด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ สีเงินนะครับนี่สัญลักษณ์ของยามาฮ่าเขา อันนี้ เขาก็เป็นหมวกที่ผลิตให้กับตัวแบรนด์ยามาฮ่านะครับเขาอันนี้เขาก็เอาไว้แถมนะครับ เวลาเราซื้อรถของยามาฮ่าเนี่ย นะครับถ้าเคยเคยซื้อแล้วเขาแถมให้ก็ประประมาณนี้ครับ ก็อันนี้เขาก็ให้โรงงานผลิตของ Index นะผลิตให้เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้เขาก็เอามาขายครับลดราคาก็เหลือที่สี่ร้อยบาทนะครับ อ่ะมาดูหมวกนะครับอันนี้เขาลดราคานะครับเนี่ย อันนี้ลดราคาในรุ่นเหลือแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ ก็แบรนด์ Index นะครับอ่ะอันนี้รุ่น อ่าอันนี้เป็นรุ่นไททันนะครับเนี่ยไททัน นะครับอืม ก็อันนี้ได้รับมาตรฐานทั้งดอทด้วยนะครับเนี่ย ดี โอ ดี โอ ที นะครับแล้วก็มกบ้านเรา นะครับ เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องคุณภาพ แล้วก็รุ่นนี้เขามีแว่นตาภายในด้วยครับเนี่ย เปิดให้ดู นี่นะครับนี่ มีแว่นกันแดดภายในนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่ อืม มีแว่นภายในนะครับ ในราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ย นี่ครับที่เลื่อนแว่นอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ อืม นี่ อันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ย นี่ก็ Index นี่ก็เป็นไททันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ย รุ่นนี้มีแว่นด้านในนะครับ ก็อันนี้เป็นสีด้านนะครับ สีเทาลัมโบนะครับ เป็นสีด้าน อ่ะโซนนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเอาผมให้ดู อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Snell นะครับเนี่ย แบรนด์ Snell อันนี้เป็นสีดำด้านนะครับเนี่ย นี่ดำด้านนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับเนี่ย นี่ภายในเขา นะครับ ส่วนนี้เป็นสีเทาเงานะครับเนี่ย สีบรอนซ์ เนี่ยครับ นี่ก็เพียงห้าร้อยห้าสิบบาท เนี่ยตลอด shelf นะครับนี่ผมให้ดู เนี่ย shelf เนี้ยห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ อ่าส่วน shelf นี้ครับเนี่ย อันนี้จะเป็น อ่าหมวกสไตล์นะครับเนี่ยคลาสสิกนะครับ พวกที่ชอบแนวอ่าแบบวินเทจนะครับเนี่ย สายคลาสสิกเนี่ย เขาก็มีแว่นให้ด้วยครับเนี่ยแว่น เนี่ยครับแว่นภายใน นะครับไว้กันแดดได้ นะครับ บางคนก็ไปใส่แล้วก็ใส่แว่นตานะครับด้านใน ใครไม่ชอบอยากโต้ลมก็ไปติดแม็กได้ครับเนี่ย ติดชิวหน้าที่เป็นแม็กสามอันน่ะ ก็ใส่ได้ครับเนี่ย อันนี้ shelf นี้ครับเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบบาท เนี่ยครับ นี่ก็ลายหนึ่งนะครับ อืมส่วนใหญ่เขายังไม่แกะถุงนะครับเนี่ย ท่านใดสนใจก็มาเลือกชมเลือกซื้อเองนะครับ อืม นี่ครับสำหรับที่ ท่านที่เป็นแนว Enduro ครับเนี่ยสายวิบากเนี่ยเขาก็มีไว้ให้นะครับเนี่ย แนวลุยๆหน่อย นะครับแนวสไตล์รถวิบากครับนี่ Enduro เนี่ย นะครับนี่ ก็อันนี้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้องบอกว่าถูกมากนะครับเนี่ย อืม แต่ว่าคุณภาพเขาผ่านการรับรองนะครับ ก็มาเลือกมาชมได้ นะครับราคาจับต้องได้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาท หมวก Enduro นะครับ สำหรับท่านที่ชอบแนวสไตล์รถวิบากครับเนี่ยมี นะครับ อ่ะพามาชมขยับราคาขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับก็เป็นแบรนด์ ไอ ดี นะครับเนี่ย นี่ครับ ไอ ดี นี่นะครับเนี่ยอันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้ดำเงานะครับเนี่ย นี่ ต้องบอกว่ารูปทรงเขาก็สปอร์ตนะครับเนี่ย แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย นะครับ เนี่ย อืม อันนี้ก็ขยับราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับราคาเขามีติดไว้นะครับเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท อันนี้เขาก็ลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือเพียงเนี่ย แปดร้อยบาทนะครับ ก็รีบๆมานะครับ ของเขาลดนะครับ เนี่ย เนี่ยยังอยู่ในถุงพลาสติกอยู่นะครับ เนี่ย ตลอดแนวนะครับ เนี่ย บอกว่ามีมีสีมีรุ่นอะไรให้เลือกนะครับ เยอะมากนะครับ เนี่ย อันนี้โซนแปดร้อยบาทนะครับ ก็อันนี้เป็นหมวกเอ่อสไตล์แบบกึ่งวิบากนะครับ เรียกว่า motard นะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้เขาลดเหลือพันห้านะครับ จากราคาป้ายที่เขาขายเนี่ยก็คือ สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ เนี่ย ก็เป็นหมวกสไตล์โม motard ครับ เป็นกึ่ง touring นะครับ วิบากได้ นะครับ เนี่ย อืม นี่ผมให้ดูแบบเต็มๆนี่ อันนี้เป็นรุ่น Econ นะครับ เนี่ย Econ อ่ะ นี่ครับ เนี่ย เขาก็จะมีพลิกหมวกด้วย นะครับ แล้วก็มีชิวหน้า นี่ครับ ชิวหน้า อืม อืม แล้วก็จะมีแว่นภายในด้วย นี่ นี่ครับ แว่นภายใน อ่ะ เปิดให้ดู นี่ครับ แว่นภายใน เห็นไหมครับ อืม นี่กึ่งลุยนะครับ สไตล์ motard พีคสามารถถอดได้นะครับ แว่นสามารถถอดได้ อืม แล้วก็เปลี่ยนคางได้ครับ เป็นแนววิบากได้นะครับ นี่ นี่ก็สวยงามนะครับ จาก สองพันเก้าร้อย ครับ เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ครับผมก็พาท่านผู้ชมนะมาชมนี่ งานลดราคาของหมวกกันน็อคนะครับ แบรนด์ Index นะครับ ก็ มีหลากหลายราคานะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ ก็ถูกสุดนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ราคา อ่ามากสุดก็พันกว่าบาทนะครับ ก็งานเขามีตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ ถึง สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ท่านที่อยากหาหมวกกันน็อคนะครับ ไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไว้ออกทริปไว้ทำงานใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ ในราคาที่ คุ้มค่านะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ก็มาได้นะครับ อยู่ในซอยท่าข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีอ่าแปะลิงก์นะครับ อ่า mark จุดแผนตรง location ของ จุดที่เขาจำหน่ายหมวกนะครับ ไว้ให้นะครับ ท่านที่สนใจก็มากันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมทศนะครับ X Max Story ก็ต้องขอรอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ